สวัสดีครับ วันนี้ Chris มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ KitKat นะครับที่ Chris ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ KitKat ที่เราจะมีก็คือช็อกโกแลต orange น่าจะเป็นคุกกี้ซอสเลมอนสตรอเบอรี่มัทฉะ sweet potato เกาลัดครับ Chris ได้ KitKat อันนี้ทั้งหมดจากดองกี้นะครับตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น Chris น่าจะถ่ายวิดีโอนิดหน่อยนะครับก็ใส่คลิปวิดีโอตอนนี้นะครับตอนอยู่ญี่ปุ่น
Chris อยู่ที่นาริตะแล้วนะครับ ข้างหลังนี้ดองกี้นะครับ
โอเคนะครับสำหรับ KitKat นะครับไม่ได้ plan อะไรคือแค่ไปญี่ปุ่นมาแล้วก็อยากจะซื้อเพราะว่า Chris ไม่เคยเห็นรสชาติอะไรต่างๆอันนี้ Chris ก็ซื้อมาทุกรสชาติที่แบบคิดว่าแบบเออเราไม่เคยกินอันนี้ ซื้อมาเพื่อที่จะมาชิมในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับอันแรกที่ Chris จะชิมกี้ โอ้เป็นแบบกระดาษนะครับนี่นะครับ จะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้น่ารักดีสีก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีขาวข้างบนแล้วก็สีช็อกโกแลตจะอยู่ข้างล่างนิดหน่อยเรากินแบบที่ไม่ควรจะกินนะครับกินแบบครึ่งหนึ่ง อร่อยดีเนาะน่าจะเป็นคุกกี้แหละจะไม่ค่อยหวานเหมือน KitKat Original นะครับ KitKat คุกกี้นะครับคือชอบมากมันไม่ค่อยหวานแล้วก็รสชาติแบบโอเคมากเลยใช้ได้ Very good chocolate orange เพิ่งจะเห็นนะครับว่าเขาแบบใส่จำนวนชิ้นไม่เหมือนกันเมื่อกี้ของคุกกี้มีสิบชิ้นอันนี้เขาแค่ให้มาเจ็ดชิ้นแต่ว่าราคาเดียวกันการตลาดเนาะการตลาด <laughs> แต่ว่าชอบ packaging เขาว่ามันเป็นกระดาษอะรู้สึกเหมือนรักโลก chocolate orange สีนะครับเหมือน KitKat Original นะครับโอเคชิมเลย อื้อหือ <laughs> รสชาติ orange แรงมาก <laughs> คือเรากัดเข้าไปเราก็ได้รสชาติ orange เลยถ้าดูภายนอกนะครับก็หน้าตาเหมือน KitKat ธรรมดาแต่ว่าโอ้โหกลิ่น orange แรงแบบแรงมากๆเลย KitKat Orange นะครับรีวิวผมคิดว่าตอบโจทย์นะครับ KitKat Orange ก็เป็นแบบช็อกโกแลต orange จริงๆนะครับ KitKat หน้า Sweet Potato ครับของ Sweet Potato นะครับข้างหลังเขาก็แบบมีแบบ instruction ว่าทำยังไงได้ให้ใส่เป็นถุงมั้งเออนี่เป็นของฮาโลวีนเนาะไหนๆเขาก็ให้มาแล้วเป็น feature นี้เราก็ควรจะพยายามเนาะเขามีรอยตัดอยู่นะครับอยู่ข้างๆนี้ สรุปได้ตัดข้างบนนี้นะครับแล้วก็ข้างๆนี้ แล้วก็เขาบอกว่าให้พับเหรอตอนพับปุ๊บก็จะเป็นแบบสักเหมือน pumpkin นะครับข้างหน้าข้างหลังก็เป็นข้างหลังของ pumpkin ข้างหน้าก็เป็นข้างหน้าของ pumpkin gimmick ที่แบบน่ารักดีเนาะข้างในเขาก็มี packaging สีม่วง สีส้มแล้วก็สีเหลืองนะครับคิดว่าข้างในน่าจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ Sweet Potato นะครับเป็นสีขาวเลยนะครับสีขาวว้าว Oh my god อืมไม่รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ คือตอนกินคำแรกนึกว่าแบบแค่เป็นช็อกโกแลตขาวแล้วก็ยิ่งเคี้ยวไปเรื่อยๆกลืนไปเรื่อยๆก็ได้รสชาติ sweet potato มาทีหลังแบบแรงมากไม่ใช่แบบแค่นิดหน่อยนะแบบแรงมากๆเลยชอบไหมโรไม่ชอบเนี่ยสำหรับคนที่ชอบ sweet potato น่าจะตอบโจทย์นะแต่ว่า Chris ไม่ค่อยชอบ เออไหนๆเปิดแล้วก็ต้องกินเนาะ เกาลัดต่อนะครับที่จริงก็ไม่ชอบนะเกาลัด <laughs> เราแค่ซื้อมาเพื่อที่จะมารีวิวอะเกาลัด สีขาวนะครับ คล้ายๆเหมือน sweet potato เลย ข้างในก็ขาวรสชาติเกาลัดอันนี้อร่อยเหรอหวานหวาน white chocolate ได้รสชาติเกาลัด good นะสำหรับคนที่ไม่ชอบเกาลัดก็ชิมนะอันนี้มันมันเหมาะดีนะมันเข้าดีนะมันได้รสชาติเกาลัดแล้วก็ยังเป็น KitKat อยู่อยู่ดีอะแบบเอออันนี้โอเคนะมันไม่ได้แบบแรงมากแต่ว่าได้รสชาตินะได้กลิ่นด้วยซอสเลมอนซอสเลมอนครับเราพยายามจะคิดอยู่ว่าแบบเราคิดว่ารสชาติควรจะเป็นยังไงแล้วก็มันเป็นตามนั้นหรือเปล่าแล้วก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ มันมะนาวเกลือจริงๆอ่ะแบบมะนาวมะนาวมากแล้วก็เกลือแบบเกลือจริงๆแต่ว่าเรากิน KitKat เราอยากจะกินของหวานไม่ใช่เหรอถ้ามันสำหรับคนที่ชอบมะนาวเกลือโอเคเสื้อนี้แหละอันนี้มีความคาดหวังสูงนะครับก็คือมัทฉะมัทฉะนะครับซื้อมาจากญี่ปุ่นมัทฉะก็ต้องดีเนาะมัทฉะต้องอร่อยเขาก็มี instruction ว่าแบบทำออริกามิได้ด้วยอันนี้ผมทำไม่เป็นนะครับ <laughs> ทำให้เป็นจริงๆมัทฉะ packaging สีเขียวมัทฉะเนาะ ว้าว มันเป็นมัทฉะแบบอร่อยอะมัทฉะอร่อยนะเคยกินแบบมัทฉะชาที่แบบขมๆไหมอันนี้มีความขมแค่นิดหน่อยแบบนิดหน่อยจริงๆอะแต่ว่านอกจากนั้นแบบได้แบบกลิ่นมัทฉะที่แบบแรงดี แต่ว่าอร่อยนะซื้อเป็นของฝากน่าจะเหมาะอยู่นะเก็บไว้อันสุดท้ายที่ผมมีความคาดหวังมากที่สุดก็คือ KitKat สตรอเบอรี่แล้วก็ข้างหลังเขาเขียนอีกแล้วว่าทำโอริกามิได้ผมทำไม่ได้สตรอเบอรี่น่ารัก โอ้กลิ่นสตรอเบอรี่ออกมาแบบแรงมากเลย เก่งมากเลย แล้วเรากินมามันเป็นแบบ white chocolate ได้กลิ่นสตรอเบอรี่มาเลย แล้วก็มีความเปรี้ยวๆนิดหน่อยตามแบบที่สตรอเบอรี่ตัวแท้จริงอ่ะ เออ อันเนี้ยเขาทำได้ดีมาก Amazing ขอชม KitKat นะครับ อาร์ แอนด์ ดี Research and Development ใครคิดมาได้ว่าจะทำรสชาติแบบนี้กับ KitKat ได้ เก่งมาก ทุกอันตอบโจทย์เลย ผมคิดว่าถ้าอยากจะซื้อของฝากจากญี่ปุ่นนะครับมัทฉะกับสตรอเบอรี่นะครับ เป็น สอง อันที่ผมคิดว่าแบบโอเค อันนี้แบบแนวญี่ปุ่นอร่อย มั่นใจว่าแบบทุกคนน่าจะกินได้ รสชาติอื่นๆ ก็โอเคนะครับ คือมันมันตามรสชาติที่เขาโฆษณาเลย แม้แต่ซอสเลมอนที่ผมส่วนตัวไม่ชอบ เพราะว่าเราซื้อ KitKat มาเราอยากจะกินของหวานเนาะ แต่ว่าซอสเลมอนก็เป็นซอสเลมอนจริงๆ แล้วก็ถ้าคุยเกี่ยวกับรสชาติแบบรสชาติของ KitKat ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าเราอยากจะกินแบบ KitKat แบบอื่นนิดหน่อย ก็ซื้อ KitKat คุกกี้นะครับ KitKat คุกกี้ผมคิดว่าเป็น KitKat ที่แบบลดความหวานอะไม่รู้ว่าลดความหวานจริงหรือเปล่า อ่านไม่ออกข้างหลังอะเอออ่านข้างหลังไม่ได้ว่าแบบอะไรกี่เปอร์เซ็นต์กี่กรัมอ่านไม่ออก ถ้ากิน KitKat ธรรมดาเราก็คิดว่า KitKat ธรรมดามันหวานเกินไป ซื้อ KitKat คุกกี้นะครับ รสชาติอ่ะไม่ค่อยหวานแต่ว่ายังได้แบบ KitKat อยู่ ถ้าชอบคอนเทนต์ของ Chris นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เดี๋ยวในอนาคตถ้า Chris ไปต่างประเทศ แล้วก็ได้ทำอะไรหรือว่าได้ซื้ออะไรแปลกๆมา เดี๋ยว Chris ก็จะมารีวิวให้ YouTube Channel ของตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ผมก็แค่ซื้อมา เพราะว่าผมอยากจะชิมจริง ๆ แล้วก็ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนให้ฟังแล้วก็ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ นี่เป็นคลิปที่แบบ Chris ชอบมากๆเลย ยังไม่ได้ตัดเลยยังไม่รู้เลยว่า ถ้าเราตัดมาเป็นยังไง แต่ว่าเราชอบแบบเราได้ชิมอะไรแปลกๆ แล้วก็มาแชร์ได้ด้วย แล้วก็เห็น first impression ได้จริงๆ เพราะว่าเราไม่เคยกินมาก่อนจริงๆ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ subscribe เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย.